คนเป็นผู้ปกครองต้องดูนะครับ อย่าปล่อยปละละเลย นะครับท่านต้องช่วยกันไม่นั้นท่านก็จะมานั่งร้องไห้ว่าพ่อไม่รู้เลย
ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมแถลงผลการกวาดล้างแหล่งจำหน่ายอาวุธปืนผิดกฎหมายยึดของกลางนับพันกระบอกกระสุนอีกกว่าหนึ่งแสนนัด พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมแถลงผลการจับกุมแหล่งจำหน่ายอาวุธปืนทางออนไลน์สองแห่งสามารถจับกุมนายสิทธิพจน์หรือต้นวันเพ็ญอายุห้าสิบปีความผิดฐานจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปหรือรับไว้ซึ่งของอันตนเองพึงรู้นำเข้ามาโดยไม่ถูกต้องตามพิธีการทางศุลกากรพร้อมของกลางอาวุธปืนแบล็งค์ สองพันหนึ่งร้อยสาม กระบอกอาวุธปืนอัดลมแรงดันสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองกระบอกเครื่องกระสุนแบล็งค์ แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ นัดกระสุนปืนอัดลมแรงดันสูง สี่ร้อยสิบ กล่องและอุปกรณ์ส่วนควบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิ้น พลตำรวจโทกรชัยเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าระงับเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันจนเสียชีวิตในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีและเหตุอื่นๆในลักษณะเดียวกันประกอบกับการก่อเหตุลอบสังหารบุคคลสำคัญในต่างประเทศนั้นอาวุธปืนส่วนใหญ่ที่นำมาใช้การก่อเหตุเป็นอาวุธปืนที่ผู้กระทำผิดดัดแปลงทำขึ้นซึ่งซื้อขายทางสื่อสังคมออนไลน์ทางตำรวจไซเบอร์จึงทำการสืบสวนจนพบว่ามีการลักลอบจำหน่ายอาวุธปืนผิดกฎหมายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์กระทั่งเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้นำหมายศาลมีนบุรีเข้าตรวจค้นสถานที่น่าเชื่อว่าเป็นแหล่งจำหน่ายและเก็บอาวุธปืนสองจุดจุดแรกเป็นร้านขายปืนบีบีกันแห่งหนึ่งบริเวณถนนราชพัฒนาแขวงและเขตสะพานสูงยึดอาวุธปืนแบล็งค์ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า กระบอกเครื่องกระสุนแบล็งค์ แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ นัดและอุปกรณ์ส่วนควบ สามสิบเอ็ด ชิ้นส่วนอีกจุดอยู่ที่หมู่บ้านเพอร์เฟกต์เพลสวงแหวนรามอินทราถนนเคหะร่มเกล้าแขวงคลองสองต้นนุ่นเขตลาดกระบังยึดอาวุธปืนอัดลมแรงดันสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กระบอกอาวุธปืนแบล็งค์ สองร้อยสามสิบแปด กระบอกเครื่องกระสุนปืนอัดลมแรงดันสูง สี่ร้อยสิบ กล่องและอุปกรณ์ส่วนควบ เก้าสิบเจ็ด ชิ้นโดยร้านดังกล่าวได้เปิดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดขายปืนบีบีกันแต่มีการซุกซ่อนเก็บอาวุธปืนแบล็งค์ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายและทำมานานนับสิบปีโดยทางร้านอ้างว่ามีการขอใบอนุญาตจากกรมการปกครองแต่แท้จริงแล้วเป็นใบอนุญาตขายสิ่งเทียมอาวุธปืนเท่านั้น อย่างไรก็ตามจากเดิมอาวุธปืนแบล็งค์นั้นมักใช้ในวงการภาพยนตร์แต่ทุกวันนี้ได้มีการดัดแปลงให้สามารถขับกระสุนปืนออกได้ซึ่งอาวุธปืนแบล็งค์นั้นตามกฎหมายถือว่าเป็นอาวุธปืนไม่ใช่สิ่งเทียมอาวุธปืนต้องได้รับอนุญาตจากกรมการปกครองอย่างถูกต้องทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน
ไม่มีอะไรที่มองแล้วเหมือนเหมือนเป็นสิ่งสิ่งอะไรสิ่งเทียมอาวุธปืนที่เขาว่า อันนี้ยิ่งแล้วนะ มียี่ห้อเหมือนเหมือนเหมือนเลย เอาประกับมาใส่เหมือนเลยดิกเดี้ยเลยนะ ซิกซาวเออร์เลยเนี่ยผมขออนุญาตเอ่ยเอ่ยชื่อนิดนึงเขาไม่ได้ผิดนะ พอดีเขาทำให้เหมือนนะครับ ถือคนละกระบอกเลยได้ลูกพี่ครับจะเห็นเราเนี้ย ดูดิ นะฮะ ถ้าดูปืนเนี่ยมองไกลๆเนี่ยวิ่งขี้แตกเลยนะ เนี่ยแล้วก็มีตาเหมือนเดี้ย สามารถดัดแปลงได้ท่านผู้การบอกว่าแค่เปลี่ยนลูกโม่ให้มันแข็งแรงขึ้น อ่าอันนี้ดัดแปลงได้ด้วยของที่นี่มาฮะหรือว่า อ๋ออันนี้อันนี้ที่ทำงานนะไม่ใช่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  ตัวอย่างคือเขาแค่ไปใส่ให้มันเป็นเหล็กสามารถจะทำได้ นะครับมันมีปืนยาวอยู่ไหมเหรอเห็นว่ามีปืนยาวไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามาเป็นปืนแบบปืนกลเนี่ยคล้ายๆอย่างนั้นอันนี้ก็ ทำให้ดูน่ารักมากขึ้นเหมือนบาเลต้าเล็กๆนะครับบรรจุได้ นะครับบรรจุได้แล้วก็มีหลากหลายนะรถ อันนี้ยิงพลุยิงพลุอันนี้ยิงพลุ ใส่มี มีหลากหลายมีทำให้มาดู อันนี้อะไรนะเหมือนบาเลต้าอันนี้เขียนบาเลต้าเลยเนี่ยท่านดูดิครับ มันเหมือนไหม แล้วน่าซื้อไหมกระบอกหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะเท่าไหร่ห้าพัน แล้วท่านที่ดูประเทศไทยมันจะมีปืนอย่างเงี้ยให้กับเยาวชนเนี่ยนะครับเอาไปพกกันเล่นเนี่ยในราคาห้าพันเนี่ย นะครับหลอกพ่อหลอกแม่ว่า ลงคอร์สนู้นคอร์สนี้สักคอร์สหนึ่งก็ได้ตังค์แล้ว เพราะฉะนั้นคนเป็นผู้ปกครองต้องดูนะครับอย่าปล่อยปละละเลย นะครับท่านต้องช่วยกัน ไม่นั้นท่านก็จะมานั่งร้องไห้ว่าพ่อไม่รู้เลยลูกมีปืนนะอย่างล่าสุดอายุสิบเจ็ดทำปืนลั่นอายุสิบเจ็ดตำรวจไประงับเหตุนะครับยิงตำรวจ แล้วบอกไม่ได้ตั้งใจแต่เปิดออโต้ยิงไปสามนัด ไม่ได้ตั้งใจฮะ นะครับเพราะฉะนั้นจะอ้างไม่ได้ครับ